ค่ะทางตำรวจเองก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่บริเวณสถานีตำรวจที่ถูกเผาด้วยเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะสำหรับคดีที่เกิดขึ้นนะคะ แล้ววันนี้ 13 ตุลาคมเป็นวันตำรวจครบรอบ 100 ปีพอดีพอดีนะคะวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราจะพาไปดูชีวิตข้าราชการตำรวจนะคะที่ปฏิบัติงานมากว่า
ครับ
20 ปีนะคะรับราชการตำรวจดูแลทุกสุขให้กับพี่น้องประชาชน จะพาไปฟังเสียงสะท้อนจากตำรวจชั้นประทวนค่ะเป็นอีกหนึ่งมุมมองนะคะที่ทีมข่าวเนี่ยไปสอบถาม เพื่อที่จะสะท้อนไปยังผู้บังคับบัญชาในโอกาสที่วันนี้วันที่ 13 ตุลาคม ครบรอบ 100 ปีวันตำรวจพอดิบพอดีนะคะในการที่จะรวมสำหรับกรมพลตระเวนกับในส่วนของกรมตำรวจภูธรเป็นกรมเดียวกันด้วย ติดตามด้วยจากรายงานพิเศษของคุณวิจิตราดีจันดาค่ะ
ดูแลเรื่องการจราจรอำนวยความสะดวกด้านการจราจรกับผู้ใช้เส้นทางที่สัญจรไปมาในเขตรับผิดชอบนะครับ ดูแลทั้งกายภาพถนน ถ้าเราเจอเหตุการณ์ฝนตกน้ำท่วม เราก็ต้องทำเพิ่มไปอีก กำลังจะต้องมาลงมาช่วยเหลือรถ ให้เดินทางได้ปลอดภัยยิ่งขึ้นรวดเร็วยิ่งขึ้นครับ
ดาบตำรวจธนกฤษเรืองนุชถีเจ้าหน้าที่งานจราจรสภ.สำโรงเหนือเป็นตำรวจมากว่า 20 ปีกล่าวถึงงานด้านการจราจรเหนื่อยแต่ต้องทำมีทั้งคำติคำชมจากประชาชนก็ต้องยอมรับสุดท้ายค่ะคือการรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่มีเกียรติในชุดสีกากี
เราก็เข้าใจนะแต่ทำไงอ่ะ เราก็ต้องทำงานอยู่ดีถึงประชาชนก็จะมองเราว่า คุณเป็นตำรวจมาตั้งด่านอะไรต่างๆเนี่ย พอเจ้าที่จราจรรับฟังเราทุกเรื่องเนี่ย เราทราบปัญหาบางทีเราก็ท้อเหมือนกันอ่ะแต่เราหยุดไม่ได้ เราเป็นหน้าที่เจ้าที่จราจรเราก็ต้องทำงานต่อไปให้เขาเห็นภาพว่าเราเนี่ยก็ยังทำงานถึงคุณจะมองเรายังไงแล้วแต่เนี่ยคุณก็ต้องเดินทางคุณก็ต้องพบกับจราจรทุกวันพวกเราก็ต้องมีความสะดวกให้คุณเดินทางไปได้ด้วยความปลอดภัยหรือรวดเร็วก็อยากฝากเหมือนกันว่าให้เห็นใจเหมือนกันบางทีเราก็เหนื่อยแต่เราก็พูดไม่ได้เราก็ต้องทำตามหน้าที่ของเราที่ต้องทำนะครับ
สำหรับตำรวจต้นแบบพันตำรวจโทสาธิตสมานภาพสารวัตรจราจรสภ.สำโรงเหนือที่ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณในฐานะผู้ปฏิบัติหน้าที่เด่นในงานจราจรเนื่องในวันตำรวจหลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะเพราะวันที่ 8 มิถุนายนที่ผ่านมาพี่ตำรวจคนนี้ที่ลุยน้ำท่วมถึงเอวไปช่วยโบกรถถูกประชาชนนำภาพมาโพสต์ลงสื่อออนไลน์ที่มีแต่คนชมในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง เขาบอกถึงการลงพื้นที่ว่าถึงแม้จะเป็นผู้บังคับบัญชาที่มีหน้าที่วางนโยบายงานจราจรให้กับตำรวจนายอื่นๆแต่ก็ต้องปฏิบัติงานด้านการจราจรบนท้องถนนด้วยและที่สำคัญค่ะมองประชาชนเปรียบเสมือนญาติมิตรถ้อยทีถ้อยอาศัยความเข้าใจก็จะตามมา
ถ้าเกิดเหตุน้ำท่วมนะฮะหรือว่าประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากการใช้เส้นทางมีคนเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับที่อยู่ระหว่างการเดินทางเนี่ยตำรวจจราจรทุกคนเนี่ยต้องเข้าไปนะครับช่วยแล้วก็แก้ไขปัญหานะครับเหมือนกับคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากถึง พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับอยากจะให้มีความรักมีความเชื่อมั่น แล้วก็มีความศรัทธาในตัวตำรวจนะครับโดยเฉพาะตำรวจจราจรทุกนายนะครับว่าตำรวจทุกท่านครับพร้อมที่จะรับใช้แล้วก็ดูแลนะครับบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนทุกท่านนะครับ
ในยุคที่มีข้อมูลข่าวสารที่มีการส่งผ่านอย่างรวดเร็วจนบางครั้งกระทบภาพลักษณ์ตำรวจทำให้พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเน้นย้ำในวันตำรวจว่าตำรวจเป็นอาชีพที่มีต้นทุนต่ำแต่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ประชาชนไว้ใจตำรวจมากขึ้นเปรียบเสมือนญาติกันพร้อมกับนโยบายหลัก3อย่างที่ตำรวจต้องนำไปใช้คือไว้ใจวางใจและเชื่อใจ สัญชัยปลื้มญาติวิจิตราดีจันดาข่าว NBT รายงาน